ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ มีหนังและละครหลายเรื่องเลยนะคะ ที่มีฉากคนช็อก อาการช็อกไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะคะ เพราะมันอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว ดังนั้นแอนตี้ก็เลยนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ ช็อกเป็นอาการที่เกิดขึ้นในระบบหัวใจและการหมุนเวียนของโลหิต อาการช็อกเป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้เมื่อร่างกายได้รับอันตราย บาดเจ็บอย่างร้ายแรง และในกรณีเช่นนี้ ถ้าไม่มีการแก้ไขโดยวิธีที่ถูกต้อง ผู้ป่วยก็อาจถึงแก่ความตายได้ค่ะ และถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บไม่ร้ายแรง ผู้ป่วยก็อาจเสียชีวิตเพราะช็อกได้เหมือนกัน อาการช็อกเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น ช็อกเพราะตกเลือด ช็อกเพราะไฟลวก น้ำร้อนลวก ช็อกเพราะไฟฟ้า ช็อกเพราะแพ้ยาฉีด เมื่อผู้ป่วยช็อกจะมีอาการตาค้าง หน้าซีด บางรายหน้าเขียว ตัวเย็น เหงื่อออกมาก อุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ก่อนช็อกผู้ป่วยมักรู้สึกเวียนศีรษะ หรือรู้สึกเหมือนจะเป็นลม เมื่อท่านแน่ใจว่าคนนั้นช็อกแน่แล้ว สิ่งแรกที่ควรทำก็คือ ต้องให้ผู้ป่วยนอนลง ในท่ายกเท้าสูงกว่าศีรษะประมาณ 1 ฟุต ถ้าเขานอนอยู่บนพื้นก็ต้องหาอะไรมารองที่เท้าให้สูงกว่าศีรษะ หรือถ้านอนอยู่บนเตียง ก็ควรหาอะไรมารองขาปลายเตียงให้ปลายเตียงสูงกว่าหัวเตียง ในกรณีที่คนช็อกยังมีสติ ท่านผู้โดยสารควรให้เขาดื่มน้ำ ถ้าเป็นไปได้ควรดื่มน้ำอัดลม เพราะน้ำอัดลมมีโซเดียม แต่ถ้าไม่มีน้ำอัดลมก็ควรให้ดื่มน้ำเกลือค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เกิดอุบัติเหตุหรือมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ อันดับแรกที่ท่านผู้โดยสารควรทำเลยก็คือตั้งสติค่ะ เพราะถ้าเกิดไม่มีสตินะคะ สิ่งต่างๆ ก็อาจจะแย่ลงกว่าเดิมได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับแอนตี้ได้ใหม่นะคะ ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.